อันนี้เป็นใบไม้ที่ยา กวาดมานะฮะ ตอนทำงาน ที่ทำงาน มันเป็น ใบไม้เอามาทำปุ๋ยหมักนะฮะ อันนี้เป็น ใบ ไทรเกาหลีนะฮะ ใบมันเล็กๆถ้าใบใหญ่ๆยาก็ไม่เอานะเพราะว่ามันย่อยสลายยากนะฮะต้องเอาใบเล็กๆอย่างไทรเกาหลีแล้วก็ใบบารมีนะฮะต้นบารมี ใบไม้ที่ยากวาดทุกวันทุกวันทุกวันนะฮะเดี๋ยวก็เก็บใส่ถุงดำไว้ โอ้โหแกะยากแฮะ เดี๋ยว ไม่อยากจะปาดนะเพราะว่าเราสามารถเอาถุงไปใส่ต่อใหม่ได้อีกนะฮะ เราต้องค่อยๆแกะ นี่นะ อันนี้เป็น ไทร เกาหลีนะ ไว้ทำปุ๋ยหมัก เนี่ย ถุงแล้วเก็บไปใส่อีกนะฮะ เป็นการ ลดขยะช่วยโลกไปในตัวนะฮะ เราไม่ใช้ทิ้งใช้ขว้างนะเรา ใบหนึ่งแล้วก็ใช้ได้ตั้งหลายครั้งนะฮะ โอ้ โหจะแกะยากนะ อันนี้ไม่ใช่เชือกฟางนะฮะเป็นเถาวัลย์ของไม้ เป็นเถาวัลย์นะฮะ นี่เถาวัลย์ มาใช้ได้นะฮะ ไม่จำเป็นต้อง ใช้ปอฟางเชือกฟางเสมอไปนะฮะ นี่ ไว้ทำปุ๋ยหมักนะฮะ มีประโยชน์ทั้งนั้นนะใบไม้ อัดแน่นเลยแหละ สูตรดินของยานะครับหนึ่งในนั้นก็ต้องมีปุ๋ยหมักนะครับ ต่อไปยายทำ ดินเองนะครับสูตรของยาเอง โลโก้ แบรนด์ของยาเองเลยนะครับ คนติดดิน ดินดีเมืองโคราชนะ สโลแกน อันนี้เป็นใบไม้จากที่ทำงานยานะที่ยากวาด ทุกวันทุกวันยาก็เก็บใส่ถุงปุ๋ยไว้ ใส่ถุงดำไว้นะ ดีกว่าไปเผาทิ้งนะ เอามาทำประโยชน์นะนี่มาทำปุ๋ยหมักนะครับ หนึ่งในส่วนประกอบของดิน ที่ยาจะทำนะทำขายนะ มันมีส่วนผสมหลายอย่างนะแต่เราก็ ทยอยมาทีละอย่าง แค่ใบไม้นะอย่าคิดว่าไม่มีค่านะ มันมีประโยชน์สำหรับพืชมากนะครับ เห็นต้นไม้ตามป่าไหมครับ ทำไมมันสวยงามครับก็เพราะใบไม้ที่มันหล่นมันร่วงมาแล้วมันทับถมกันนั่นแหละ มันก็เลยเกิดเป็นปุ๋ยนะ ดังนั้นเราอย่า มองข้ามนะ ยาไม่เคยมองข้ามเลยพวกนี้ มีประโยชน์นะ เดี๋ยวมารอติดตามกันต่อไปนะฮะ คนติดดิน ดินดีเมืองโคราชนะครับ ไปตาม step ครับผมโอเคจัดไปหนึ่งในนั้นต้องมีปุ๋ยหมักด้วยนะครับ สูตรของยาครับผม